สวัสดีครับ ผมนาย Natthaphon Laophaisanthaksin นะครับ รหัส 048 นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการพับผ้านะครับ เช็ดปากลายมงกุฎนะครับผม โดยขั้นตอนแรกนะครับผม เราก็จะเริ่มพับครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม เราก็พับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะคลี่ออกนะครับ แล้วก็พับลงนะครับ พับด้านขวาลง พับด้านซ้ายขึ้นนะครับ แล้วก็พลิกด้านนะครับ แล้วก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้นะครับผม นี้ โอเคครับ ต่อมานะครับ เราก็จะพับครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ เอานี้ลงมานะครับ สามเหลี่ยมทางซ้ายลงมา เอาสามเหลี่ยมทางขวานะครับ พับขึ้น แล้วก็พับทางซ้ายนะครับ มาทางขวา ให้ตรงนี้นะครับ อยู่ระหว่างกลางกับตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็พับตรงนี้ลงนะครับ สังเกตสองตรงนี้นะครับ ก็จะเท่ากันนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ แล้วก็เอาอันนี้นะครับ ด้านขวายัดเข้าทางนี้ ยัดเข้ามุมตรงนี้นะครับ ให้ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่เป็นมงกุฎนะครับ นี่จะแบบนี้นะครับ แล้วก็นำจานนะครับมาวาง กับวางนี้ นี่ครับ